ส่วนความคืบหน้ากรณีเหตุน้ำท่วมฉับพลันทางตอนกลางของไนจีเรียนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนแล้วก็หลายพันคนเนี่ยต้องอพยพออกจากที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักต่อเนื่อง ไปดูนะครับความคืบหน้าเหตุการณ์นี้สำนักงานจัดการเหตุฉุกเฉินของรัฐไนเจอร์ของไนจีเรียยืนยันกับสำนักข่าว บี บี ซี นะครับว่ายอดผู้เสียชีวิตจากเหตุน้ำท่วมเนี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมหนึ่งร้อยสิบห้าคนเนี่ยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนแล้วนะครับหลังจากเหตุน้ำท่วมในเมืองโมกวาเบื้องต้นมีบ้านเรือนมากกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนประชากรรวมกว่า สามพัน คนได้รับผลกระทบจากเหตุนี้ขณะที่บางหลังต้องสูญเสียสมาชิกในครอบครัวในหลังละตั้งแต่ สองถึงห้า คน บางหลังก็มีเด็กๆรวมอยู่ด้วยนะครับซึ่งทางหน่วยกู้ภัยฉุกเฉินเขาเชื่อว่ายอดผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คงจะสูงขึ้นอีกเนื่องจากมีรายงานชาวบ้านถูกกระแสน้ำซัดตกลงไปในแม่น้ำไนเจอร์ที่อยู่ท้ายของเมืองเนี่ยเป็นจำนวนมาก แล้วก็มีผู้ประสบภัยอย่างน้อย สิบเอ็ด คนเนี่ยได้รับการช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลซึ่งทางการท้องถิ่นบอกว่านี่ครับเป็นครั้งแรกในรอบ หกสิบ ปีที่พื้นที่แห่งนี้ได้รับผลกระทบจากเหตุน้ำท่วมหนักท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการช่วยเหลือที่ล่าช้าของทางการนะครับขณะที่สะพานหนึ่งซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างพื้นที่ทางเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศเนี่ยพังถล่มเพราะเหตุน้ำท่วมทำให้ผู้ที่สัญจรไปมาก็ติดค้างอยู่บนท้องถนนทำให้ล่าสุดนะครับประธานาธิบดีโบลาทินูบูของไนจีเรียก็ออกสั่งการให้หน่วยงานฉุกเฉินและหน่วยงานฝ่ายความมั่นคงที่เกี่ยวข้องทั้งหมดยกระดับปฏิบัติการค้นหาและกู้ภัยในพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วมต่อเนื่องแล้ว ทีนี้ไปดูนะฮะฤดูฝนของไนจีเรียเนี่ยปกติก็จะเริ่มตั้งแต่เมษายนลากยาวไปจนถึงตุลาคมแต่ฝนที่ตกหนักลงมาช่วงประมาณกลางดึกวันพุธต่อเนื่องจนถึงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่คือสาเหตุที่ทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันอย่างรวดเร็วส่วนที่เมืองอเล็กซานเดรียของอียิปต์นะฮะคุณผู้ชมก็มีภาพของทีมกู้ภัยฉุกเฉินจากสภากาชาดเนี่ยเร่งเข้าไปให้การช่วยเหลืออันนี้เป็นวินาทีที่เขาพยายามจะดึงรถคันหนึ่งออกมาจากอุโมงค์ที่กำลังถูกน้ำทะลักเข้าท่วมนะฮะ
นี่
ฝนตกลงมาอย่างหนักน้ำก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วรถคันนี้ก็ลงไปในอุโมงค์นอกจากนี้ก็มีรายงานนะครับว่าเจ้าหน้าที่นอกจากช่วยเหลือชีวิตของคนแล้วมีการไปช่วยนกด้วยนี่นี่
ค่ะ อืม
นกก็บอกมันบาดเจ็บติดอยู่ในอุโมงค์แห่งนี้
ค่ะ
อ่ะก็ช่วยเหลือออกมานี่นะครับเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันเกิดขึ้นในหลายพื้นที่นะครับ